กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะ คิดว่าผมอยู่แถวไหนครับเนี่ย กรุงเทพมหานครครับ เขตทุ่งครุนะครับ โอ้โห มีแต่ตึกสวยๆ สูงๆเลย เดี๋ยวมาดูรถด้วยนะครับ ว่าจะสวยเหมือน ตึกไหมนะฮะ เพราะว่ารถมัน รถมันอ่า นี่ นี่รถ รถกับตึกครับ นี่ครับ วันนี้มา ดูรถนะครับ คันนี้นะฮะ ก็ อะไรล่ะ เขาลง Facebook ไว้นะครับ มีคน โทรไปหาบริษัทนะครับ <laughs> ไม่ผ่านเขานะฮะ ไม่ผ่านเขาทีนี้เขาเลย โทรไปหาบริษัทไปให้ราคาในบริษัทไม่ได้ผ่านพี่คนนี้นะ พี่คนนี้เขา เป็นเจ้าของนะครับ เขาให้มาแล้วนะฮะ โอ้รถยังดีอยู่นะนี่ แต่อันนี้มันแตกตอนเขาถ่ายรูปมาให้มันแตกนะครับ อันนี้เขาก็เลยทำสี นี่โทรไปหา บริษัทนี้ ทีนี้เขาก็เลย ไปให้ราคาไว้นะครับ ในบริษัท นี่เขาก็เลยขายราคานี้เลยนะฮะ แต่ เจ้าของรถที่เขาขับมาเนี่ยเขาดูแลตัวนี้นะ เขาคือบริษัทนะให้พี่คนนี้นะครับ พี่คนนี้เขาก็เลย ไปโพสต์ลงขายนะครับ แต่ไม่ผ่านเขาอย่างนี้ <laughs> เขาก็เลยไม่ขายให้เลย โอ้ นะฮะเขาเลยติดต่อมาหาผม ผมก็เลยได้ซื้อราคาที่คนให้นะราคา นะฮะไม่ได้ต่อเลย เขาก็ให้ราคานี้เพราะว่า มีคนไปให้บริษัทแล้วนะครับ ถ้าจะไปให้ราคาต่ำกว่าที่คนอื่นเขาให้ เขาก็ทำไมไม่ขายคนนั้นนะฮะ ก็เลยได้ซื้อ ราคานี้เลยนะครับ มา มาดูกันครับ รถนี่ผมว่า เห็นแตะรูปนี่ผมว่าน่าจะสวย เห็นแตะรูปนี่เหมือนจะเป็นรถรุ่นเก่าทรงเตี้ยแต่ นะฮะดู เอาข้างครับ เป็นรุ่นไหนครับ นะฮะเป็นรุ่นไหน เป็นแหนบนะครับ ตั้งแต่ ได้รถมาผมว่าผมไม่เคยตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ยผมไม่เคยได้เครื่องตัวนี้เลยนะฮะ วันนี้ จะได้ไหม น่าจะได้นะครับเพราะว่า เอ้าเขาไม่ได้ล็อกไว้นี่ว่า น่าจะได้นะครับเพราะว่า มัน น่าจะชัวร์ครับ แต่ผมดูก่อนเอกสารกับเครื่องก่อน ว่าอันไหน มัน ถูกต้องไหมนะฮะ อ๋อปั๊มสายเฮ้ย ปั๊มสายปะเนี่ย อ๋อนี่อะไรนี่ ปั๊มสาย น่าจะเป็นปั๊มสาย
ครับ
นี่ดูดูพวงมาลัยก่อนนะฮะพวงมาลัยเด้อ ดูพวงมาลัยก่อน ดูพวงมาลัยก่อนจะเบิ่งพวงมาลัยเด้อเจ้าเคยขับบ่ อ่ะสวัสดีครับผม ภาษีกันยาหกห้า หกห้า สวัสดีครับผม กันยาหกห้า หน้าภาษีน่าจะมี สีก็น่าจะทำได้รถ รถไม่กี่ปีเองนะเนี่ย
ผมนึกว่าจะมาเช้าเลย
ครับมานอนพักอยู่นี่เมื่อคืน
อ๋อสวัสดีครับ นี่ไอ เล่มเล่มมันอยู่ที่นู่นนะตรงโรงพยาบาลบางมดนู่นน่ะ
บางมด
เบิกไว้แล้วเมื่อวานนี้เขาบอกจะมาฝากไว้
อืม
อันนี้ไม่คิดว่าพี่จะมาแต่เช้าเลยไง สตาร์ทเครื่องป่ะ
เดี๋ยวดูเช็คดูก่อนครับ เป็นรถปีสี่เจ็ด สี่เจ็ด รถยี่สิบปีครับคันนี้ สิบเก้าปี ว้าคัสสีหน้าสิบ คัสสีหน้าสิบ ภาษีไม่ขาดใช่ไหมครับเนี่ย พี่เอากุญแจมาเปิดเก๊ะเป๊ะเป๊ะกึกกึนะพี่ ดีมีโรงแรมนอนเมื่อคืน
อ๋อ
อันนี้อันนี้โรงแรมมะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับเป็น
อพาร์ตเมนต์
เขาเรียกอะไรดูแลผู้สูงอายุอ่ะ
อ๋อ
ของโรงพยาบาลนะครับ
เนอร์เซอรี่เอ้ยเป็นอะไร อะไรล่ะ นี่ ลูกพี่อยู่ไปใส่วะ เอา โอ้จะทำสีเหรอเนี่ย มีอุปกรณ์เอ่อจะทำสี
ใช่ ว่าว่าจะทำสีอ่ะแล้วเลยเอามาขัด
อ๋อมาขัดเล่น
ก็เดี๋ยวน่าจะขัดน่าจะนั่นแหละ
อ๋อจะทำพ่นสีเล่น เอาเวลาถ่ายรูปไปทำไมตัวนี้มันไม่มี บริษัท
ก็
ลบเหรอ
ที่ที่เล่าให้ฟังไงคือลงลงไว้แล้วก็มีคนหนึ่งเขาไปตามบริษัทโทรเข้าไปเบอร์นี้เลย
อ๋อ โอ้ไม่ผ่านพี่เลย
ไม่ผ่านเลย
เออ
เออผมก็เลยงงอะไร
<laughs> นี่แหละคนรู้
ไม่ไม่ไม่ตรงกันก็ไม่ไม่ซื้อก็อย่าอย่าซื้อกันดีกว่า
เออ รู้เยอะนะ โทรไปบริษัทเกิดเขาคนอื่นเขาซื้อไปไปโทรบริษัทเขาก็จะบอกว่าขายไปแล้วทำไงเนี่ย
มีทางบริษัทเขาก็โทรมาบอกแล้วบอกว่าถ้าอย่างนี้ไม่ถูกอ่ะ
เออใช่
ตกลง
ขนาดเราโพสต์ขายใน Facebook เป็น Facebook เราน่าจะติดต่อมาทางแชททางอะไรเนาะ
ก็ติดต่อกันแล้วคุยกันเรียบร้อยคุยกันสองวันน่ะ
อ๋อคุยกัน
คุยสองสามวันเลย
เออก็เลยโทรไปหานู่นเลยทีนี้
สุยาเอ่อเขาฝากเล่มรถบัสไว้ที่ป้าใจป่ะ เอามาฝากเมื่อเย็นนะอ๋อตอนนี้อยู่ป้าใจที่ที่ที่ร้านใช่ไหม
เนี่ย เอฟ จีหนึ่งเจ
แล้วตอนนี้สุยาอยู่ป้าใจป่ะ
พี พี เอ
นะ
เป็นรถห้าง
เออเอาไงดีวะ
เป็นรถห้างแท้
เออเดี๋ยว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 อยู่ที่ร้านใช่ไหมอยู่ที่
มีไหม
ใครอ่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวให้ลูกน้องวิ่งไปเอานะ
จะเคยเห็นปะ
อ่าโอเคโอเค
ฮะ เคยเห็นไหมรุ่นนี้ คัสซีหน้าสิบ
ใส่ใหญ่
คัสซีนี่ยัง โอ้ระบายไอ รถห้าง มีไหม
นี่ไม่อยู่
ใช้เลยนี่
นี่ดิ
ฮอต
มันเป็นรถบริษัทเขาเปลี่ยนตลอดเขาเขาเป๊ะเลยเรื่องเนี้ย
มีอยู่
อืมใช่
น้ำมันน้ำมันใหม่
เออวันนี้เขาไอ้นี่ไงเขาจะเขียนไว้ข้างหน้าเลยว่าต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ
ครับ
รอลมเต็มแล้วมันเปิดแต่ว่าเวลาเข้านี่มันจะแรงเลย
โอ้ อ๋อ
ปึ้งไปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวล็อกไว้ไม่เป็นไร
ระเบรก รู้สึกว่ามันในเนี่ยไอ้ตัว
ผมไม่ซีเรียสหรอกผมแค่ขอเล่มกับ
ตอนนี้ตอนนี้เขาเล่มมีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวให้หลานชายวิ่งไปเอาไม่คิดว่าจะมาแต่เช้าเลย
ผมขอเล่มกับไอ้อะไรล่ะเครื่องยนต์โอเคก็ไม่มีปัญหา
ดูดูสำเนานี่ก่อนไหม
ได้ครับเดี๋ยวเช็คสำเนาก่อนโอ้โห นี่ครับดู ห้างแท้ครับห้างแท้พวงมาลัย
ไอ้ไอ้เครื่องเครื่องที่เปิดเครื่องได้เลยนะ
ครับผม ไม่รู้ว่า
เปิดนี่ได้เลยครับ
รุ่นนี้ อึ๊บ
เปิดข้าง
โอ้เปิดข้าง
ครับแล้วก็มีตัวตัวตัวค้ำอยู่
โอ้อย่างเงี้ยเดี๋ยว อ่ะอ่ะโอเคครับ หืมรถห้างนะเนี่ยพวกนี้
ใช่รถรถก็ซื้อมาใช้งานโดยเฉพาะอย่างดีเลย วิ่งวันหนึ่งมาห้าสิบโลเอง
อืม
วิ่งวิ่งจากนี่ไปแค่บางนาแล้วก็รับคนงานกลับ
ผมก็มาเอารถอยู่นี่คันหนึ่งเลยนะ
แล้ว
อยู่บริษัทไอ บริษัทกองไส้กอง
อ๋อ
บริษัทใหญ่ๆอ่ะ
นี่เรามีรถไอ้นี่อีกนะรถพวก รถรถบรรทุกเป็นคอกอ่ะ
โอ้
เพราะเราบรรทุกฟองน้ำตอนนี้ขายไปสองคันแต่ว่าโอนมาแค่คันอีกคันหนึ่งตามไม่เจอแจ้งความอยู่เลยเนี่ย
แจ้ง
ดูตรงสมัยดำเนี่ย
เอกสารใช่ไหมฮะ
คือ วางมัดจำไว้แล้วก็เอารถไปเลย
เอา
แล้วแม่งตามตัวก็ไม่เจอคนคนเคยเห็นหน้ากันด้วยนะ
อ๋อเนี่ยคน
เป็นฮีโน่เหมือนกันเราใช้ฮีโน่หมดเลย
ครับผมโอ้เดี๋ยวขอรูปได้ไหมจะขายไหมครับเดี๋ยวผมดู
มีมีขายเพราะเราปลดระวางอยู่เรื่อยไง
อืมแต่เดี๋ยวนี้ยังไม่มีแต่รอ
มีมีถ้าถ้าถ้าเอาก็เดี๋ยวดูให้ว่ามีกี่คัน
อ๋อได้ครับ
เพราะเรามีโรงงานใหญ่เราผลิตฟองน้ำตรงข้ามมหาชัยเมืองใหม่เลยเห็นไหม
ว้ายกรุงเทพเนี่ยผมไม่ค่อยสันทัด
อ๋อ
<laughs> แถวกรุงเทพแถวเนี่ยนะ
นี่จ้างช่างมาไล่ไฟใหม่หมดเลยเนี่ยเนี่ยติดหมดเลยนะ
อืมเทอร์โบอินเตอร์
ติดหมดเลย
เนี่ยอันนี้ก็วิ่งตลอดใช่ไหมหกเกียร์
ใช่ใช่วิ่งผมก็ผมไม่ขับวิ่งมาจากนู่นน่ะพระรามสองแล้วมาจอดนี่ทำสีกะว่าจะไป
พระรามสองอันนี้เดี๋ยวให้ถ้าเอกสารอะไรมันดูแล้วมันตรงก็
ครับ
ให้ให้น้องเขาไปส่งได้ไหม ส่งขึ้นทางด่วนเฉยๆพาไปเฉยๆ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวผมขับตามไป ได้
เออพาไปเฉยๆเพราะว่า
ขึ้น ตรงไหนครับ
เดี๋ยวนะพี่จะขึ้น
ขึ้น
อ๋อ
บางปะอินแหละไปบางปะอิน
อ๋อบางปะอินเนี่ยนี่เลยขึ้นกิโลเก้าเนี่ยออกออกซ้ายไปขึ้นทางด่วนได้เลย
เบรกมือ
เหรอ <laughs> น้ำหนัก
หกเกียร์
เพราะว่าผมกลัวมันหลง
ไม่กลัวเลย
หลงในกรุงเทพ <laughs> หลงในกรุงเทพ
ไปได้ไปได้
เป็นตัวไหนเนี่ย มันเป็นรถห้างแต่ไม่รู้ว่ามันเป็น
รถห้างรถเรา
ตัวไหนไม่รู้
หัวเครื่อง
เอาน้ำให้กิน
พี่ยังไปเอาไฟฉายอยู่เก๊นะ ไฟฉายอยู่เก๊ไหม อยู่เก๊อันประตู ไม่ได้ล็อกดอก ยอดเลยครับโอ้โหนี่เครื่อง พระเจ้าจอร์จ สีหน้าสิบด้วย ดูพวงมาลัย นี่หม้อน้ำก็เป็นโลมิเนียม เป็นอินเตอร์ นี่ฮะเทอร์โบอินเตอร์ตัวนี้มัน กี่แรงในเล่มมันสองสองร้อยยี่สิบเอ็ดเอง เดี๋ยวผมจะดูเกียร์ก่อนเกียร์มันเป็นเกียร์ห้างแท้ไหม นะฮะ เป็นห้าก็จะขี่รถดีแท้ แอร์ไม่ต้องไปดูเลย
หนากว่า
ผมอยากดูว่าเอ้ยแอร์แอร์มันอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้แอร์มันอยู่ แอร์มันดึงจากนี่ไปนะครับเนี่ย
พี่คอมมัน
อืมอืมอืมเป็นแอร์ไฟฟ้านะตัวนี้ ดูเกียร์ก่อนเกียร์อลูมิเนียมมะเนี่ย มันเป็น J มันเป็นตัว J เอฟ จี เป็น เอฟ จี
เครื่องไม่ได้หนากว่าเหมือน
เอฟ จี ใส่มั้งนะ อ๋อนี่ครับคอมแอร์ ดูคัดสีอื้อหือห้างแท้ดู มีตัวเหมือนของผมเลยโดมิโต้เลย <laughs> โดมิโนโดมิโต้ป่ะพี่
มันเบรกคือเป็นยังไงสิวะ
ไม่ เป็นแบบรุ่นใหม่ไหม นี่ไม่ใช่เบรกทิฟฟี่แบบอันนั้นนะนี่เป็นรถของเฮาไหมหกล้อเฮาไหม้
โอ
เนี่ยมันต้องเปิดข้างหน้าแล้วมันจะมีหม้อลมมันจะอยู่นี่นี่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย หม้อลมมันจะอยู่นี่ เนี่ย มันจะเป็นเบรกทิฟฟี่รุ่นใหม่อ่ะ บักซีรีส์ห้าร้อยบอกว่าวะตัวนี้ อ่ะใคร รู้ก็คอมเมนต์มาเปิดเจ๊ให้หน่อยพี่ นี่ไหม เปิดส่วนเลยนี่ ทิฟฟี่ดูกอง ดูแบตเล็กๆก็สตาร์ทติด พุ่นถังน้ำมันอยู่ฝั่งคุณเด้ มีแคทปะเนี่ย น้ำมันเบรกมีอยู่ โอ้โห นี่ฮะเกียร์ เป็นเกียร์ เกียร์เป็นเกียร์เหล็กนะครับ เป็นเกียร์เหล็กแต่ดู เครื่องไม่เคยแกะ ไม่เคยรื้อนี่ถังน้ำมันยาวๆเลยนี่ สวยมากครับผมรถในกรุงเทพด้วย ดูคัสซีนี่ มันเป็นตัวไหนวะ อยากรู้ว่ามันเป็นตัวไหนบุนี่ เอฟ จี นู่นมีกองเชื้อเพลิง นี่ฮะ นู่นเติมน้ำมัน power ไป เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูการสตาร์ทเครื่องยนต์ คันนี้ว่าจะเป็นอย่างไร นะฮะเดี๋ยวเช็คหมายเลขคัสซีคัสเซอร์กัน นี่เผาข้างเล็กๆเลย ตรงยางอะไรมีโอ้โหคัสซีใหญ่ คัสซีใหญ่ยาวเลยนะฮะ ไปครับผมเดี๋ยวผมดูรายละเอียดแล้วมาดู การสตาร์ทเครื่องก่อนคันนี้ ว่าจะเป็นอย่างไร โอ้คัสซีไหม ยางอะไรก็ยังสวยอยู่ แจ๋ว